สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life ครั้งนี้นะครับ ก็จะมาถามนางสาวกุลพัฒน์ นางสาวกุลพัฒน์นี่มี Miracle เกี่ยวกับ ที่เรียนใช่ป่ะที่เรียนป่ะ
ไม่ใช่ที่เรียนค่ะแต่ว่าคือตอนช่วงปิดเทอมอะค่ะพอดีว่า
ปิดเทอมตอนเรียนมัธยมหรือเรียน
เรียนมัธยมที่กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วค่ะ
ม.6
ใช่ค่ะปิดเทอมม .6
ม .6 ปิดเทอมม.6 แล้วยังไง
แล้วพอดีว่าพี่อะค่ะแบบว่าเรียนตอนนั้นเป็นตอนนั้นมหาลัยเขายังไม่ปิดเป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
อืม
แล้วก็ มีงานมาว่าต้องถ่ายทำหนังสั้นซึ่งกำหนดระยะเวลาการส่งมาแล้วแล้วพอดี หนูเนี่ยมีความสามารถที่สามารถถ่ายได้ถ่ายทำได้ตัดต่อได้ค่ะก็เลย
อืม
เสนอช่วยพี่เขาไปว่าเพราะว่างานมันส่งเร็วมากเราแบบหนูช่วยได้อะค่ะก็เลย
แล้วพี่นี่เขาตัดต่อไม่เป็น
เขาตัดต่อเป็นค่ะแต่ว่าแบบเหมือนมันต้องแบ่งหน้าที่กันค่ะว่าคือ
อ่า
อีกคนนึงก็ต้องไปหา location อีกคนนึงไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยแบบเห็นว่าพี่เขางานหนักมากเลยก็เลยลองช่วยดู
อืม ช่วยเขาแล้วพี่นี่เขาเป็นใครอยู่บ้านใกล้กันหรือ
อยู่บ้านใกล้กันค่ะแล้วก็เป็นรุ่นพี่เก่าที่ตอนเรียนมัธยมด้วย
ยังไง มาช่วยเขา เรียนมัธยม ก็คือ เป็นรุ่นพี่ที่เคยเรียนที่เดียวกันแล้วก็ไปเรียนมหาลัย
ใช่ค่ะ
เธอก็กำลังจะเรียนจบ ก็ช่วยเขาช่วงปิดเทอม
ค่ะเพราะว่าอยากได้ประสบการณ์ด้วย
ตอนที่ช่วยเขานั้นรู้ยังว่าจะเรียนมหาลัยไหนรู้ตัวยัง
รู้แล้วค่ะเพราะว่าสอบตก
รู้แล้วว่า สอบตรงเข้ามาที่นี่
และรู้ค่ะรู้
คราวนี้จะช่วยพี่เขานี่ แล้วเป็นยังไงระยะเวลาของงานนี่มันใช้ระยะเวลาขนาดไหน
คืออาจารย์ให้ระยะเวลาทำ1 อาทิตย์ค่ะแต่ว่าพี่เขาเนี่ยติดเรียนจนเหลือเวลาแค่3
อืม อืม
วันเองสำหรับการทำ
สำหรับการทำ3 วัน
ใช่ ค่ะ
ซึ่งถือเป็นงานที่หนักมาก3วัน
ใช่สำหรับการถ่ายทำหนังสั้น15 นาที
15 นาทีแล้วพอถึงช่วง3วัน ที่ต้องทำมันเป็นยังไงบ้างมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
คือวันแรกที่ ตกลงกันแล้วว่าเราจะเอา location นี้เราจะเอาช่วงเวลานี้ถ่ายค่ะแต่ว่า คือก็ดูฝนฟ้าอากาศเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ตกแน่นอนมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่พอออกจากบ้านขนของเรียบร้อยแล้ว ฝนตกลงมาค่ะตอนเย็นแล้วแบบก็คือพอมันตกมันก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็ต้องรอรอจนกว่าฝนจะหยุดตกซึ่งเวลามันก็แบบแสงมันหมดแล้วค่ะมันไม่สามารถถ่ายได้แล้วตอนกลางคืนก็เลยเปลี่ยนว่าเราจะเอาไปเปลี่ยนไปถ่ายอีกฉากหนึ่งก่อนซึ่งต้องไปขอสถานที่เขาถ่ายไปขอ
อืม
ทางปอเต็กตึงถ่ายเพราะว่าหนังสั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุค่ะก็เลยต้องไปขอเขาแต่ว่าปอเต็กตึงนั้นน่ะทำงานอยู่
อืม
ในปั๊มเอสโซ ซึ่งปั๊มเอสโซไม่อนุญาตให้ถ่ายทำซึ่งวันนั้นก็คือเสียไปเลยทั้งวันค่ะ
อืม อืม
พอวันที่สองก็ เตรียมตัวเลยออกแต่เช้าเลยเพราะว่ากลัวฝนตกอีก
อืม
ค่ะแต่ว่ารถที่ขนอุปกรณ์เนี่ยยางแตก
อืม
ก็พอขนอุปกรณ์ไม่ได้ก็ถ่ายทำไม่ได้
อืม
เพราะนั้นก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับ แล้วก็เลยมาคิดกันว่าจะเปลี่ยนบทดีไหมจะทำยังไงดี
อืม
แต่ว่าใช่ค่ะเหลืออีกวันเดียว
ก็เหลืออีกวันหนึ่ง อ่า
ยังไม่ได้งานเลย <laughs> แล้วก็ พอวันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลย ลองอีกวันหนึ่งยังไม่เปลี่ยนบทดีกว่าเอาบทเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าลองลุยทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า
อ้าวแล้วผมงงว่าไปขอปั๊มเอสโซเขาถ่ายทำแล้ว ไม่ได้แล้วจะไปปั๊มเอสโซอื่นเขาจะยอมเหรอ
ก็ไปติดต่อปอเต็กตึงศูนย์อื่นค่ะ ที่แบบว่าเขาเหมือนบางทีมันจะจอดข้างทางข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบไม่ต้องเอาศูนย์นั้นแล้ว
อืม อืมอืม
ค่ะแล้วก็พอวันที่สามเนี่ยหนูเลยรถคันนั้นที่ยางแตกก็ไปก็เลยไม่ได้เอามาใช้แล้วมาใช้รถหนูแทน
อืม อืม
หนูขับรถเป็นก็ ขับไป ตรงถนนอุทยานสายสี่อะค่ะจะไปถ่ายทำแล้วรถมันลงมาเร็วมีรถคันหลังตามมาเร็วมากอะค่ะแล้วก็เหมือนเขาไม่บีบแต่ไม่เปิดไฟไล่อะไรเลยแล้วแบบหนูกำลังจะเปลี่ยนเลน
อ๋อ อ่า
เขาเข้ามาชนท้ายเลย
อืม
ก็ รถชนพอเกิดเหตุการณ์รถชนเสร็จไม่ได้ถ่ายอีก
ไม่ได้อีก
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ Miracle of Life นะฮะที่ปัญหาที่เขาจะทำวิดีโออยู่3วันเนี่ยที่พูดมาเป็นอุปสรรคทั้งนั้นเลย
เกริ่นค่ะเกริ่นก่อน
<laughs> ไม่ใช่ Miracle of Life อ้าวและไอ้ Miracle of Life มันเกิดขึ้นตอนไหนเนี่ย
Miracle of Life คือเกิดอีกวันวันรุ่งขึ้นค่ะที่ต้องส่งงานแล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้ว3
ต้องส่งงาน
วันเนี้ยคือเตรียมตัวไว้แล้วว่าพี่เขาอะต้องได้ F แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเหมือนงานที่เราต้องส่งก่อนที่จะปิดเทอมอะค่ะเป็นงานใหญ่
อืมอืม
เป็นงานถ่ายหนัง
อันนี้ก็เป็นจุดที่บอกให้รู้ว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ยอย่ากะว่าไอ้3-4วันนั้นจะต้องทำได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
มันต้องเผื่อเวลาทำสักระยะเวลาหนึ่งเผื่อมันเจอปัญหาเจออุปสรรคจะได้มีเวลาพอแต่บังเอิญว่า
ใช่
มันมาเกิด miracle ของเธอขึ้นมาใช่ไหมอ่ะแล้วเป็นยังไงพอถึงวันส่งงานเนี่ยงานไม่เสร็จต้องติด
ค่ะ
F แน่ๆแล้ว
คือจริงๆหนูจะไม่เดือดร้อนก็ได้เพราะว่าไม่ใช่งานหนูใช่ไหมคะแต่ว่า
<laughs>
<laughs> ก็แบบเหมือนเราเสนอเข้ามาช่วยเขาแล้วเราก็รู้สึกแย่ค่ะที่แบบช่วยเขาไม่ได้
อืม
แต่ก็ไปกับเขาด้วยไปมอด้วยค่ะไปฟังว่าแบบจะเป็นยังไงอาจารย์เขาจะว่ายังไงบ้างใช่ค่ะ
เราได้ไปนั่งฟังด้วย อ่า
ก็คืออาจารย์บอกว่าที่บอกว่าให้ส่งภายในอาทิตย์นี้คือว่าอาจารย์เขาจะรีบตรวจเพื่อนำงานเนี้ยไปส่งประกวดในฐานะประชาชนทั่วไป
อืม
เป็นงานหัวข้อลดอุบัติเหตุอะค่ะแล้วก็ เลย ตื่นเต้นกันว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะก็อาจารย์บอกว่า เลื่อนไปก่อนเลื่อนการส่งงานนี้ไปก่อนเพราะว่าอาจารย์ติดประชุมและไม่มีเวลาตรวจงานด้วย
อืม
ส่วนหมดเขตส่งอะค่ะหมดเขตส่งประกวดของภายนอกมหาลัยอะค่ะมันหมดอาทิตย์หน้า
อืม
อาจารย์ก็เลยถือโอกาสว่าให้นักเรียนได้กลับไปแก้ไขงานได้ไปทำเพิ่มเติมมา
อืม อืม
ค่ะก็เลยโล่งว่าไม่ติดเอฟแล้ว
อืม อืม และสุดท้ายเนี่ยมันระยะเวลามันถูกเลื่อนออกไปแล้วได้ทำส่งไหม
ทำค่ะคือพอเวลาเท่าเดิมนะคะ3 วันเพราะว่าพี่เขาก็มีเรียนเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็3 วันนั้นน่ะคือเปลี่ยนบทใหม่หมดเลยว่าเราจะเปลี่ยนเป็น ไปขอวินมอเตอร์ไซค์อะค่ะมาชนกับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบไม่ต้องไปเอาถึงขนาดปอเต็กตึงอะเพราะว่ามันขอเรื่องยากก็เลยขอพี่วินก็ขอได้
อ่า อ่า
ขอสถานที่ขอให้ใครช่วยมาเล่นก็ได้หมดเลย
เออใช่เพราะว่ามันเป็นการขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนที่
ค่ะ
อะไรอ่ะเป็นคนทั่วๆไปใช่ไหมง่ายหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่
สรุปแล้ว Miracle of Life ก็คือ ทำงานเสร็จไม่ทันแต่ว่าอาจารย์นั้นขอเลื่อน
เลื่อน
ระยะเวลาการส่งซึ่งเมื่อเลื่อนระยะเวลาการส่งไปแล้วก็เลยทำให้งานส่ง ได้ส่ง
ได้ส่งค่ะไม่ติดเอฟแล้ว
ไม่ติด F <laughs> นี่คือ Miracle of Life ของนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมนะครับ